เอาแล้ว ที่มองลอย เขาล้นใส่หม้อ มันก็เขาล้นง่ายคนนี้
ตำซั่ว
บ้าน ผ่านบ้าน
ได้ผ่านบ้านนี่ โอ้
มาลุงซอย
โอ้ แนวซอย มักแนวซอย
นี่ อันนี้มันของคักเด้ นี่ นี่
ยังตอนใหญ่เท่านั้นนะ ป้า ลุงซอยมาพอดีพุ้นนะ ป้า หอมเราพุ้นนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดีตอนเช้าทุกคน เมื่อคืนนี้ฝันว่าแข้วออก <laughs> ว่องแล้วทุกคนเลย นี่ แข้วแมงหม่องนี้ทุกคนเลย แข้วแมงนี่ ลักหลุดเมื่อคืนนี่ เอาเลย อมยังเบิ่งไว้ อมแข้วเจ้าของทุกคนเลยนะ <laughs> ปิดจะว่องแล้วบาดนี้คนเลย งานเข้าแล้ว โอ้ ยังบ่ได้ขึ้นป่าขึ้นดงทุกคนในช่วงนี้นะ ยังคาติดภารกิจ ติดเวียกทุกคนเลย เฮ็ดเวียกกับแม่น้ำหวานมื้อนี้นะ สองคน
สวัสดี
เฮ็ดอ้อมหยัง อ้อมฮั้ว อ้อมฮั้วว่าสิลองเอายางมาปลูกให้เขาลองเบิ่งคนเลย นี่สิได้บ่นี่ ขอกเขาสิกลแล้วก็เอายางมาปลูกซะนี่ทุกคนเลย กาเบี้ยยางน้อยๆนะ กำลังอ้อมฮั้วทุกคนเลย เฮ็ดเวียกต่อกันคนเลย ฮั้วปลูกยางนี่แหละ จะสิเป็นใดบ่แหละ จะสิได้บ่ยางนี่ก็ยังโทรถามเขาอยู่ทุกคน เฮ็ดอ้อมฮั้วถ่า แต่ยางจะได้บ่ได้ยังบ่จักทุกคนเลย ถ้าเขามาส่งให้ก็ได้นะ ถ้าเขาบ่มาส่งให้ก็บ่ได้ เพราะว่าราคายางนี่แพงทุกคนเลย โอ้ ยาวเลย ขอเราเล็มเซอร์ทุกคนเลย อยากได้คือหมู่ทุกคนเลย เพราะอนาคตข้างหน้าพอจะได้เป็นเถ้าแก่สวนยางนำหมู่เนี่ย <laughs> โอ้ย หอยยิ้มนี่นะทุกคนเลย ว่องคักขนาด <laughs> เอา ไปเวียกก่อนคนเลย มัดได้หลายเติบเลย หัว หัว ปลูกผักกาดขายก่อนนี่
ตาซื้อเด้อ มาเด้อ ตาสิปลูกผักขายเด้อ หน้าไม้บาดได้ลูก
หมดไฟแล้วคนนี้ถือว่าอ้อมแล้วเรียบร้อย ใส่เอานี่แอมคนเลยง่ายเฮามาเท้าแล้วก็เอานี่แอมแล้วไว้เนี่ยให้มันหวานหมอดไฟซะก่อนพอจิก้นร่องมันนี่ก้นร่องหมองเสียวอย่างซ้ำไว้ทุกคนเลยพวกก้นร่องไว้มันไข่แน่ใส่หากมันค่อยจะบอนเช็ดปากกองดองนั่นขนาดบกก้นร่องเอาไว้ทอดเดือน4เดือน5มันจะมันหมับคนเลยยังแล้วนี่พุ่นจังฮอนโมงหอมบ่
หอมนะ
ได้ของฝากทุกคนเลยนี่ FC ฝากมาให้ทุกคนเลยยานวด
ใจเด้อได้อย่าโนดกับมี่
มาฮอดแล้วขอบใจหลายๆเด้อนี่
แม่เปิดหน่อยได้แน่
จะหอดบ่รู้บ่เดี๋ยวนะเปิดหอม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 
นี่ กับมีแก๊สหนึ่งคนเลย
นี่เปิดเองบ้านเอง
มีแก๊สหนึ่งฝากมาให้
เอาลูกซีนไปแช่หอมอ่ะเออใส่น้ำแล้ว
กำลังคิดต่ำอยู่เลยนี่ต่ำมีนี่แหละกินมันนี่ทนเลยนี่
แม่
แซ่บปอนเด้
เปิดแล้ว
กินเพลิดปอนนะฮะ
เปิดแล้ว
ป้ากินไปเด้อ
กินเพลิด
เปิดแล้ว
กินเพลิดมันเองเขานะ
เปิดแล้วนี่
โอ้
ว่าไปทางใหม่
เอาเรื่องเลยปอนเลยข้างหมอลวกมีเขาทุกคนเลยกินมีมื้อนี่ได้มีเลย <laughs> เสิร์ฟฮอนดอกพร้อมแม่นหวานบ่ได้กินแต่ดนนะ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งหน่อยให้ว่าทำตามสุกินสิแซ่บบ่มื้อนี้
ลองโซฝีมือกินเบิ่งจักบาท <laughs> ขาเฮ็ดเวียกหนัก
ได้กินแต่ตำข้าวปุ้น
คนดินพาหน่อไม้
พารู้
ดังไฟและกระบองนี่
ไปท้ายนี่
เอากระบองมาเฮ้อ
เอาเลยกระบองกินเป็นบ่นี่นะ
เริ่มป้าจะไปแก้เครียดนะเฮามื้อแล
เออ
อันนี้บ่กระบองนะโอ้ขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเห็นดังไฟกับเผาเอา
โอ้ เกินหนาดีเลยเนาะ
ไม่ได้อันนั้น ไม่ได้
บาง
จะเฮ็ดอัน
ค่อยหา
ข้าวหลาม
นี้ตำชูลูกกิน
เอาแต่ไหมหูน้อยก็ไม่เยอะไหมหูใหญ่นะมันมีแซ่บ
นี่อยู่ดีมันได้มาขละบางข้าวหลามทุกคนเลย
บ่เออ พอดีกินบางน้อยนะมันจังแซ่บบางเยอะแบบเนี้ย
เผาต่อนี่
เออเผาเลย
พอดีเลยอิงสนีโรดเลย
แต่จากบางอะเฮ้ย
แป้เก้า
มาเพ่ไปขายบ่
แต่เฮามื้อนั้น
ค่อยเฮ็ดหลายแล้วก็
ได้แปดบังเท่าเฮ็ดมันนะ
ส่วนตัวนี้จงไว้อินป้อนนี่ปิ้งนี่คนเลยเอากะหล่ำมาซอยอีกใส่กะหล่ำพร้อมมันจะได้หลายบ่สนุกบ่พอกิน <laughs> ลูกหลายทุกคนเลยลูก3คนว่ะมีแต่ผู้ใหญ่ไปเลยกินหลายเลยใส่กะหล่ำใส่กะหล่ำหลายๆเอา
ลูกหลายคนวะ เอาครึ่งนึงแล้วเนาะ
ครึ่งหนึ่งเลยนี่ซอยกะหล่ำใส่ครึ่งหนึ่งพร้อม
น้อยจะบ่พอกินเลย
ซอยสีเฝือจักหน่อยไปตำเพื่อลวก
เอาตัวเลือลงก่อนเลย
กะหล่ำได้ลงก่อน ลวกกะหล่ำลงแล้วก็ลวกนี่ก็ลง
ลงเฮ็ดอ่ะ
ตักออกเลย ตอนนี้ใหญ่เลยกินเต็มปากเต็มคำมาคักคนเลย ต้มมันเลยไปเลย
ต้มไหมมันสุกรสมันกิน
นี่อันนี้ต้มให้ป้อนเลยนี่ ง่ายๆคนนี้ เลย หักเนาะ
มีหักมันยาวเห็นไหม นี่แหละหามไปเชือกข้างน้ำมั้งท่าน
การหยุบโอเคได้ ตามแจวกันคนเลย โซ่ฝีมือกันบ่ได้เฮ็ดแต่ดนเลย ลองดู ใส่ที่ซ้ำมันมีคนเลย เครื่องน่าจะบ่ครบไปได้ดอก ใส่ซ้ำมีนี่แหละ มักเล่นกับบ่มีเพราะมันไกลตลาด ธรรมชาติ ที่หาได้นะมื้อนี้แหละ <laughs> โอ้ยอดเลยเนาะ ใส่ทั้งท่อนเลยคนเลยนี่
เฮ็ดเบอร์น้ำฝนน้ำหวานก่อน
เต็มที่แซ่บๆมานี่ เฮาซื้อกินเนี่ยแพงทุกคนเลยบ่ไหว เฮามาเฮ็ดตำกินเองแค่นี้ ลดต้นทุน
ซื้อกินซ้ำนี่แม่บอกเป็นแสนสองแสนนะ
โอ้ มะนาว เอาแล้ว อีมองลอยกินก้อน มองลอยกินก้อนแล้วโอ้กินน้ำมันสุดปบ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 อย่างทุกคนเลย แมวเขามากินแล้วแมวเขานะ กิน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  ให้มันกินก้อนซะให้กินน้ำหลังให้มันกินก้อนคนเลย กินน้ำกันคนกับแมว เขาล้นใส่หม้อมันเขาล้นง่ายคนเลย เขาล้นสบายเนี่ย
เอา มันแต่ว่า
รู้สึกว่าสุดจะว่าหน้า
นอนบัด
เริ่มเลยบัดนี้
มามาไปแก้ลูกมึงอย่ามอง มา
ตำชั่ว
ล้างมือก่อน
จะมีถั่วดินเนาะโหยให้หน่อยครับ
ตัวดินหมด
ไข่เฉย ครับใส่ไฟ โลด
พอบ่
คือหมอถอดใส่ต่อบัดนี้
เจอหมูน้อยช่องตัวนะ
นี่เลย เป็นได หน้าตาน่าจะบ่เป็นตาแซ่บแต่กินนี่แต่ก็แซ่บคนนี้
เสียแต่บ่มีมาเล่น มันก็มีได้
มามามา
ซีมเนี่ย
โอ้กุมารต่อ
ถือเรียบร้อยทุกคนเลย ใส่กระโตกเรียบร้อยแล้ว ผักไปยังของกับเขากระลำทุกคนเลย บ่เผ็ดปานใด ยันเด็กน้อยกินบ่ได้ กินข้าวตอนสวยทุกคนเลย ย่อใส่กระโตกสูงเลยสบาย กินง่ายมันนี่
มามามาพ่อ
มาเด้อมาเด้อ
เอาเลยกินไม่ได้เสีย
พ่อเฒ่าคลำพ่อเฒ่ากินบ่ได้ ฝนถือแก๊สน้ำฝนแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ของมักน้ำฝน
สบายดี
เป็นโอ้ยน้ำหวานในห้ำก้นหมูโลดนี่พุ่น ว้าว
แม่ยังไม่กินแล้วก็ทำ
เรื่องกินในไว้เรื่องเฮ็ดเวียกในไห้พร้อม น้ำฝนนี่
หวาน
น้ำหวานเนาะนั่นกินปอนปั๊บ ปอนแห้งได้อันใหญ่เพิ่นพุ่นน่ะ กินเบิดปอนเด้อ
น้ำมันคือ
ถือกว่าออกไปแล้วน้ำมันนะ มาพอเลย
หลายโพด
พอ
เอาแล้วนี่เราได้นี่มันนี่ เบิดนี่ นี่ เจ็บบ่
แม่ เอ็แม่
อืม
เอ็ต่ำต้มเป็นแบบนี้อีเด้อ
อืมอืมอืม
เราคุยเรื่องอีหวานกินด้วย ผมรู้จักไว้อีหวานนะรู้จักแซ่บบ่รู้จักอย่าง
บ่กินแต่ดนนะ จะบ่คัก
เขาเรียกตามกินขมือ ครับ ยายไปจักมือเลยอีก ยิงก้อยไปท่านได้แจ้งมาก
แซ่บบ่ชู
แซ่บ ไม่กินก็จะหึงนะ
แซ่บบ่น้ำฝน
อืม กู กู
เกลี้ยงตับทุกคนเลยไม่เหลือ
มันแซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บบ่ ผลเด้แซ่บบ่
แซ่บ
ขนาดเฮ็ดให้กินใหม่อีก
แซ่บ น้อยโพดน่ะ
3 ซองทุกคนเลย
เดี๋ยวนาสิ
เกลี้ยงตับ ถ้าหนาว5 ซองคนเต็มกระโตกนี่ เขาอิ่มแล้วคนนี่มาเบิ่งมะขลามเขานี่ มะขลามสปัดมาให้ อันใส่ทั้งน้ำมันนี่กันนะเขาเผาอัดน้ำมันเนี่ย ไปสุกเถอะ ถ้าตัวใหม่ที่นี่ก็ โอ้กินเขา
ผ่านบ้านผ่านบ้าน
ได้ฟานบ้านนี้โอ้
โอ ผ่านบ้านว่าโอ้โถมีแต่แนวคักๆนี่
้ หมานอาหารฟานบ้านเนาะ
มันอาหารผ่านบ้านนั่นนี่
กินเขาอิ่มแล้วเตะดังทวนๆมาทางผลเลยไปเฮ็ดหยังอันนี้วะโอ้เพิ่นได้ฟานบ้านทนเลย แพะ
นี่ตับมันนี่ตับมันนี่ตับมัน
ตับมันนี่ แบ่แฮ่ๆๆนะทุกคนเลย
<laughs> แม่
<laughs> เพิ่นได้ปิ้งแบ่กินทุกคนเลย โอ้เพิ่นห้องมาเล่นนำมายางมาเล่นนำเพิ่นโอ้เพิ่นได้อาหารดีได้มื้อนี้เลย โอ้โต
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ กินผ่านบ้านนี่ผ่านบ้าน
ของแซ่บเนาะ เคยสุกแล้วเนาะ มื้อนี้ โอ้ นี่ จวดเลยทุกคนเลย
เออเดี๋ยวน้อย
พี่
ใส่มือเลยทุกคนเลยมันบ่มีเหล็กหนีบ
<laughs>
เหล็กหนีบบ่มีเอามือพลิกเอา
เขาเอิ้นว่าเล็กหนีบธรรมชาติ
หนีบธรรมชาติเนาะ
ในตอนนี้พวกเริ่มจากซุกนี่ตอนนี้นะ
ก็จะเป็นกินแล้วเนาะ
ใกล้จะเป็นกิน
บายบายแล้วบ่ <laughs> ตัวของสยอดแห่งเป็นแต่แซ่บต้มไก่ปู้เพิ่นมาเนี่ยได้กินเยอะแยะคุณอ่ะ ต้มไก่ มาต้มไก่สูนแม่เรากินทนนี่ต้มซั่ว นี่สุดยอดอาหารเด็ดได้เพิ่นมานะเจใหญ่ เจ้าของสวนอ้อย <laughs> นี่เฒ่าแก่สวนอ้อยนี่ก็ได้มื้อนี้มาตูดกินน้ำเพิ่นนี่แล้วมื้อนี้นะ ตูดกินจะส่งขาด จักหน่อยอ้อยเพิ่นตัดเดี๋ยวจะเบิ่งเนาะ อย่าลืมมาต้อนเด้อจักลำสองลำ พอได้หย่ำ เอามาย่ำกินนะ
เอาโม่ใหญ่อยู่นะ
โม่เจ้ากับปูบ่ปีนี้นะ โม่มากินนะเด้อ แต่มื้อนี้กินแบ่ก่อนบัดนี้นะ
กินผ่านบ้าน
ผ่านบ้าน
<laughs>
เฮ้
เอามาได้หนึ่งเด้มีจะถ่ายเอาบ่
อันใด
ทอดแกงคุณใหญ่ฮะ
โอ้ ทอดแกงคูนมาเลย ผู้เฒ่านี่เพิ่นมักกันดอกแกงคูนสิ
ทุกแล้วนี่ทุกแล้ว
ถูกแล้ว
ทุกแล้ว นี่ตอนนี้ก็สุกแล้วนี่ตอนนี้สุก
จักสุกบ่สุกจะเด็กใหม่เนาะ
นี่จนใหม่นี่โอ้ผู้ที่แหมคักยำกรอบกรอบเลยกรอบดีเลยนี่
กรอบกรอบกรอบจนขม แต่ด้านไหนสุกบ่ตอนนั้น
โอเคสุกแล้ว
ยังบ่
สุกแล้ว
เนาะ สุกแล้ว เดี๋ยวแต่ตอนใหญ่มันสุกเนาะ
ยังตอนใหญ่ยังบ่สุกแล้วตอนนี้ นอกนอกโอ้ยลูกกูยิ้มลุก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 บ่เจ็บบ่เจ็บลงมาลงมา
โอ้อันนี้ตับเนาะ
ตับผ่านบ้านนั่น
ตับผ่านบ้านนั่นเลย
นี่
มามามา
ช่อย
มันสอยหักมาฮอดยังบ่เบิดยังบ่เบิดอีก
ยังเหลือตับมันอีกแล้วนี่นะป้าตัวนี้นะนี่นี่ยังบ่ได้เบิดได้ยังหลายยังหลายยังหลาย
ซ้ำสิกินเนาะ เบิดนี่ไปหาใหม่อีกเนาะ
แนว
เฮงตอนใหญ่เท่านั้นนะป้าลุงสอยมาพอดีพุ่นน่ะป้าหอมเราพุ่นน่ะ
โอ้ชื่อมีงาม
อ๋อต
เหมาะแล้วเหมาะแล้ว
ก้อยป่าได้อนะลุงสอยเนาะโอ้ยเจ้าของ
ปลากุ้งแกง
เจ้าของน้องป่าใหญ่บ่ป่าใหญ่มาหน่อย
โอ้หนาวไปสิลง
อดเอา หมดโลด
แล้วมันมามัดเปลี่ยนอายะคนแหละ
เออ
พอได้โง่แม่แล้ว
คือว่าเหลืองคักเธอได้ดองไม้ดองข้างไม้
หมดเท่านั้น
เจ้าแล้วบ่
เอาแล้ว
เลยโอ้ยข่อยบ่ปานใดนะกระเพาะนี่
อาหารเสริมของลาวเด้ออันนี้อาหารเสริมลาวเด้อนี่
อาหารเสริมเนาะไล่เลือดไล่ลมเนาะ อันนี้ก็ บ่ปานใดทุกคนเลย กระเพาะบ่ค่อยดีเนี่ย
เจ้าจะกินลายเด้อนี่กินลายเมียหายได้กิน
บ่
แล้วมันมีเงินเล็กมันมีผู้เล็กเขานี่ป้ามาแล้วขาย
เจ้าไว้ทุกเจ้า
โอ้โห มั่วไว้น่ะ
เอ้า
หน้าพี่โง่ช่วยยาพี่โง่
บ่งามก็ขายราคาถือก็จะเอาบ่ค่ามาเอา
บ่ได้ขอขายค่อยเลิกเงินเขาขายเขาเชื่อถือเลี้ยงนี่เขาเนี่ยมันยังเอาตัวนี้
ไว้ค่อยได้ตัวนึงเด้อแล้วค่อยได้เงิน
แก้มแก้มค่อย
โตเท่าใด
4 ล้านมันยังเอาได้ อัน
โอ้พ่อค้าเขาซื้อหมดที่แล้ว ตาเพิ่งเอาออกนะ ตาเพิ่ง
แนวซอยนี่มักแนวซอยนี่
มาบ่ละ
เอาเลยไอ้น้องไปเอามาอีแม่นั่นจะป่องเลย
ตัวอยู่ตู้นะ
ในตู้นะมันเย็นนั่น
ถ้าตัวอยู่ตู้
แช่ไว้อยู่ในตู้
เบียร์เออเอาเบียร์มาซะ
เบียร์มาเย็นโลด
พอแล้วตัวนี้บ่เอาเลยซะ
กินเบียร์ก็พอแล้ว
สิมือขับรถนะ
เบียร์ออกมาลุงซอยเนี่ยฮะ จะผูกงัวจะแอวได้ลุงซอยขึ้นคอยบริมาเลยผูกงัว
ว่าบ่ายโมงหนึ่ง
นี่ตูดเป็นตูดมื้อนี้นะ
ทำไมอีกมื้อนึงบ่ายโมงหนึ่งว่าคืนนี้
นี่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  อันนี้มันของขักเลยได้นี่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  นี่แก้มกับตัวนี้อีกโอ้โห
เอาไว้คน พ่อหันแล้วมื้อนี้นะ แล้วนี่ล่ะ กินไว้ก็ดอก
มาพ่วมแซ่บพ่วมแซ่บนี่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 
มาบัดนี้หมดเออเติดบัดนี้นะ
เจ้าและพาหมูกินนะ อันนี้ฮะเจ้าพากินอันนี้
นั่ง
เจเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้
ย่างแซ่บๆนี่ตัวนี้
เจเพิ่นโอ้ จัดหนักจัดหนักมาเจเพิ่น
อันนี้เราเขา
นี่อันนี้แหละเขาเอิ้นเอามาต่อนี่เอามาต่อได้นี่ได้ว่าง่ายกับเหยื่อเบ็ดนี่นะ จะได้เพิ่นมิ่งเพิ่นเอาไปเอามาอีกเนาะ